โอ้ วันนี้มาเป็นทีมครับพี่น้องไม่ได้แยกครับ อ่ะสวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างครับพี่น้อง โอ้ มาดูรุ่นห้ากับรุ่นหกครับ ร้อยสามสิบรุ่นหกนะครับพี่น้องส่วนสองร้อยสิบเป็นรุ่นห้าครับ เอ่อ วันนี้ก็เจองานสบายอีกแล้วครับ เป็นงานเที่ยวครับ นี่ ที่เทครับ ใกล้ๆเลย เอาละ งานนี้สบายครับพี่น้อง น่าจะได้หลายเที่ยวเลยครับ ขุดเป็นรูปสระเลยครับพี่น้อง เจ้าของที่ก็ได้สระนะครับเราก็ได้ดิน ของที่ก็ได้สองต่อครับพี่น้อง เยี่ยมแน่เยี่ยมแน่เชีย วันนี้ มาเป็นทีมครับพี่น้องไม่ได้แยกครับปกติจะแยกนะครับ จะแยกงานนะครับ ส่วนคันหนึ่งก็ไปอีกหน้างานหนึ่งนะครับพอดีว่า งานนี้ ถ้าเรา ยังไงอ่ะพี่น้อง ถ้าว่าตักคันเดียวไม่ทันแน่ครับเพราะว่า เทระยะประชันชิดครับนี่ฮะใกล้ๆเลย นั่นแหละฮะ ที่เทสบายครับพี่น้อง ต้องใช้สองคันนะครับพี่น้องถ้าใช้คันเดียวนี่ถือว่าไม่ทันเลยครับ คนตัก ก็จะเหนื่อยนะครับพี่น้องไม่มีเวลาพักนะครับ ถ้าใช้สองคันก็โอเคครับ ส่วนเจ้าสองร้อยสิบก็ตักให้สิบล้อนะครับพี่น้อง เอา ปกตินี่ไม่ค่อย เห็นที่ว่าจะวิ่งเป็นทีมนะครับพี่น้อง ฮะ ส่วนร้อยสามสิบก็ตักให้หกล้อไปครับ แล้วแต่ครับว่าใครจะ ทันคันไหนเอาคันนั้นครับอี อ่า นี่พลังสองร้อยยี่ครับพี่น้อง บวก โบไปก็อยู่ราวๆสองสี่สองห้านะครับพี่น้อง โดยรวมนะครับ คันคันไหนตักคันนั้นครับพี่น้อง แต่ปกติเจ้าสองร้อยสิบนี่จะตักให้สิบล้อนะครับพี่น้อง โอ้ ขุดจนน้ำออกเลยครับพี่น้อง ปกตินะครับบริเวณนี้ก็ท่วมเหมือนกันนะครับพี่น้องเนี่ย รอดูครับว่าปีนี้น้ำจะท่วมไหม นะ สองหกครับพี่น้อง ไม่แกะกล่องครับพี่น้อง ได้ข่าวว่าสั่ง ลูกมาแล้วครับ เดี๋ยวรอดูครับสิ้นเดือนนี้ หกล้อนี่จะเทอยู่ข้างบนนะครับสิบล้อจะเทอยู่ข้างล่างครับเพราะว่า อ่าเพราะว่าสิบล้อขึ้นไปบนถนนก็จะอ่า รถมันใหญ่ครับ เลี้ยวยากนะครับ เราจะให้หกล้อวิ่งอยู่ข้างบนนะครับ สิบล้อก็เทข้างล่างเลย อือ สระน่าจะอยู่ที่สี่เมตรได้นะครับพี่น้อง ถ้าไม่สี่ก็ห้านี่แหละ ถือว่าสุดบูมเลยนะครับพี่น้อง นี่ แต่ว่าตักกันคันเดียวนี่เรียบร้อยครับ คนขับแมคโครนี่ ไม่มีเวลาพักเลยนะครับพี่น้อง เอา วันนี้วิ่งอยู่ห้าห้าคันครับ สิบล้อสองคัน หกล้อสามคันนะครับพี่น้อง วันนี้น่าจะได้ หลายเที่ยวอยู่ครับพี่น้อง สบายครับงานนี้ เอา เอา รุ่นห้ากับรุ่นหกครับ ใครจะเร็วกว่ากันครับ เอา เอ รู้สึกว่า รุ่นหกน่าจะ เร็วนะพี่น้อง หรือยังไงครับพี่น้อง มาครับ จ้วงแล้วครับ มาดูเลยครับความเร็ว โอ้ เอา พัก โอ้น่าจะเท่ากันอุ้ยเกมเกมเกม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย สองหก เกมนะครับพี่น้อง โอ้ หลบก่อนหลบก่อน <laughs> เออเกมแล้ว <laughs> โอ้ยมาถึงก็ได้ช็อตเด็ดเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับมิดเลย เบาๆนะชัย รถใหม่ด้วย อู้หูหุยหุยหุย เฮ้ยเดี๋ยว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  เสีย เสีย โอ้ โชว์ในโชว์ในจักรอบไหม <laughs> โอ้ยดันไม่ไปครับพี่น้องต้องเอา ดินออกเลยครับ <laughs> โอ้ ดันไม่ไปเลยครับพี่น้อง มิดเลยครับรอหลัง เห็นวิ่งกันแบบ ตุ๊บตับตุ๊บตับก็ ว่าแล้ว เกมจนได้ครับ โอ้ขนาดเจ้าสองร้อยสองร้อยสิบดันยังไม่ไปครับ โอ้ ขนาดสองหกยังไม่รอดครับ ห้ามยกดัมเลยโดยเด็ดขาดนะครับ อาจจะทำให้รถพลิกคว่ำได้นะครับพี่น้อง เคยมี คลิปอ่าสายยกนะครับวันนั้นก็ อ่ากระบะหลุดเลยนะครับพี่น้อง <laughs> เอา มาลุ้นครับว่าจะขึ้นไหม โอ้ ล้อหลังนี่มิดเลยครับ เอา เดี๋ยวจะดันอีกรอบหนึ่งครับ โอ้ยังเอาดินออกอยู่ครับ ฮะ <laughs> โอ้ยเจิมแล้วครับ เจิมแล้วครับนี่น่าจะเป็น ครั้งแรกครับที่ที่ติดนะพี่น้อง คันใหม่ เป็น ครั้งแรกเลยที่ที่ติดนะครับที่ มิดล้อเลยครับ ปกตินี่ไปได้สบายๆนะครับ เดี๋ยวเสียหนุ่มจะให้สัญญาณนะครับพี่น้อง เดี๋ยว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  เอา เฮ้ย อุ้ยอุ้ย ไปไปไปอุ้ย เสียวเสียวครับพี่น้อง กลัวแต่ กลัวแต่แมคโครปั๊ม อาจจะเสียฮะ เป็นยัง <laughs> โอ้ย เอา โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิบกว่านาทีแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับโอเคครับสวัสดีครับ